พี่น้องลองใคร่ครวญและเอามาปรับใช้ดูนะคะ เพราะหนึ่งคุณลักษณะของผู้ที่ได้รับทางนำจากอัลกุรอาน คือเขาจะมีชีวิตที่เบิกบานแจ่มใสเพื่ออิสลามค่ะ กลุ่มถ้อยคำบริสุทธิ์ที่นำมาฝากกันในวันนี้ ที่ย่าใช้บ่อยๆ เพื่อเสริมความเชื่อมั่นและให้ตัวเองรู้สึกดี อย่างเช่นนะคะ ยามสุดท้ายของค่ำคืนเมื่อลืมตาตื่น ย่าจะยิ้มในทันทีค่ะ เพราะระบบสมองที่เราทรงสร้างไว้เมื่อเรายิ้มมันจะหลั่งสารแห่งความสุข ที่ชื่อว่าเอนโดรฟินออกมาทันทีค่ะ อยากให้ชีวิตยามเช้าเป็นไปได้สวย มีพลังไม่ห่อเหี่ยวสังกะตาย เราควรวางชีวิตไว้บนกลุ่มถ้อยคำบริสุทธิ์และให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์เป็นคำพูดที่แสดงถึงการเป็นบ่าวที่คิดดีต่ออัลเลาะห์และเชื่อมั่นในพระองค์เท่านั้น เช่นหากยามเช้าเรารู้สึกห่อเหี่ยว เพราะเรามักใช้คำพูดที่ว่า แย่แล้ววันทำงานอีกแล้วไม่อยากตื่นเลยอะงานค้างเยอะแยะน่าเบื่อจังเลย ไม่รู้วันนี้จะมีเรื่องแย่ๆอะไรเกิดขึ้นอีกบ้างเนี่ย ไม่รู้จะรีบตื่นไปไหน ตื่นเช้ามาทำอะไรอ่ะ คิดไม่ออก ภาษาเหล่านี้ช่างชวนให้หดหู่ และไร้เรี่ยวแรงที่จะตื่นมาเบิกบานเพื่ออิสลาม พี่น้องเห็นด้วยไหมคะ ซึ่งถ้าในปีนี้พี่น้องตั้งเนียตว่าอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น เราจำเป็นที่จะต้องโปรแกรมภาษาใหม่ทั้งหมดค่ะ เป็นภาษาที่เป็นคำพูดที่ดี เป็นภาษาที่เป็นถ้อยคำบริสุทธิ์ เป็นภาษาที่ให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์อัลลอฮ์เน้นย้ำเรามากในเรื่องเกี่ยวกับคำพูดที่ดี ถึงขั้นทรงโองการว่าคำพูดที่ดีเนี่ยดีกว่าการที่เราไปบริจาคทานให้เงินคนอื่น แล้วเราไปพูดจาทำร้ายทิ่มแทงจิตใจ ล้ำเลิกบุญคุณเขาที่หลัง ดังโองการความว่าคำพูดที่ดีและการให้อภัย ย่อมดีกว่าการบริจาคทานที่ตามมาด้วยคำพูดทิ่มแทงทำร้าย และอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ร่ำรวยเป็นผู้สุขุมยิ่ง โอ้บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ย จงอย่าทำลายการบริจาคทั้งหลายของพวกเจ้า ด้วยการล้ำเลิกบุญคุณ และการพูดจาทิ่มแทงทำร้าย ผู้รับบริจาค สุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่ สองร้อยหกสิบสาม ถึง สองร้อยหกสิบสี่ พี่น้องลองใคร่ครวญและเอามาปรับใช้ดูนะคะ เพราะหนึ่งคุณลักษณะของผู้ที่ได้รับทางนำจากอัลกุรอาน คือเขาจะมีชีวิตที่เบิกบานแจ่มใสเพื่ออิสลามค่ะ กลุ่มถ้อยคำบริสุทธิ์ที่นำมาฝากกันในวันนี้ ที่ย่าใช้บ่อยๆ เพื่อเสริมความเชื่อมั่นและให้ตัวเองรู้สึกดี อย่างเช่นนะคะ ยามสุดท้ายของค่ำคืนเมื่อลืมตาตื่น ย่าจะยิ้มในทันทีค่ะ เพราะระบบสมองที่เราทรงสร้างไว้เมื่อเรายิ้มมันจะหลั่งสารแห่งความสุข ที่ชื่อว่าเอนโดรฟินออกมาทันทีค่ะ ซึ่งฮอร์โมนชนิดนี้เขาจะช่วยขับไล่คอร์ติซอล นั่นก็คือฮอร์โมนแห่งความเครียดนั่นเอง เมื่อของดีเข้ามาในสมองของแย่ๆก็มลายหายไป เช่นเดียวกับความมืดมิดที่เราสร้างไว้ เมื่อดวงอาทิตย์ใกล้ขึ้น มันก็ไล่ความมืดออกไปหมด จำไว้นะคะ สมองของเรารองรับอารมณ์ได้ทีละชนิดเท่านั้น ไม่บวกก็ลบ ขึ้นอยู่กับเราเชื้อเชิญอะไรมา และขอจากอัลเลาะห์ให้เป็นแบบไหน จากนั้นเมื่อกระเถิบตัวลงมาที่ปลายเตียง เท้าขวาแตะพื้น กล่าวอัลฮัมดุ เท้าซ้ายแตะพื้นพร้อมยืนตรง กล่าวลิลละห์ เป็นชีวิตที่ได้ยืนตรงอีกครั้ง พร้อมสรรเสริญอัลเลาะห์ ระหว่างเดินไปทำกิจกรรม ก็มีภาษาที่ชวนตื่นเต้นพูดกับตัวเองว่า วันนี้อัลลอฮ์จะเตรียมอะไรดีๆไว้ให้ฉันบ้างนะ ตื่นเต้นจัง ระหว่างทำกิจกรรมเข้าห้องน้ำอาบน้ำละหมาด ก็ขอบคุณอัลลอฮ์ในทุกขั้นตอน ทั้งร่างกายและทุกสรรพสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดมาเพื่อให้อำนวยความสะดวก ให้ดุนยานี้รับใช้เรา อีกคำหนึ่งนะคะที่ชอบมากๆเลย คือพูดกับตัวเองว่า ชีวิตการงานของฉันกำลังเป็นไปได้สวย ด้วยอนุมัติแห่งอัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์ เพราะอัลลอฮ์ทรงเป็นผู้ที่รักเรามากที่สุด รักเรายิ่งกว่าพ่อ รักเรายิ่งกว่าแม่ ไม่มีอะไรที่พระองค์ทรงกำหนดมาเพื่อทำร้ายเรา ทุกอย่างที่พระองค์ส่งมาก็เพื่อให้เราได้เติบโตเป็นบ่าวที่ดี มีจิตใจที่เข้มแข็ง และสารวนอยู่กับการรำลึกถึงอัลลอฮ์ไม่หลงลืมพระองค์ พระองค์ทรงทำเพื่อเราทั้งนั้น เพื่อให้เราได้กลับไปหาพระองค์ในสภาพที่น่าเอ็นดูเมตตาที่สุด ถ้าชีวิตพี่น้องมันมัวมัว เพราะมัวแต่ใช้ชีวิตอยู่ในมุมมองแห่งความกลัว เรามาลองปล่อยไหลชีวิต ไปบนเส้นทางแห่งอิสลาม บนถ้อยคำที่บริสุทธิ์ ผ่านมุมมองแห่งความรักระหว่างผู้เป็นบ่าว และนายผู้ที่ทรงใจบุญสุนทานยิ่ง เพราะชีวิตการเดินทางของผู้ศรัทธา มันไม่ใช่อะไรอื่น เว้นแต่เป็นเรื่องราวแห่งความรักระหว่างเรากับอัลลอฮ์ และสำหรับพี่น้องที่ต้องการตัวช่วยเหนี่ยวไกความคิด เพื่อผูกชีวิตให้รู้สึกดี บนเส้นทางแห่งสัจธรรม ตั้งแต่เช้ายันเข้านอน ขอแนะนำการ์ด checklist เพื่อให้หัวใจได้รู้สึกดี สำหรับใช้แปะที่หัวเตียง เพื่อ checklist ถามตัวเองก่อนนอนในทุกๆคืน ให้ชีวิตมีความหมาย และได้ตื่นมาอย่างสดชื่นมากยิ่งขึ้น อินชาอัลลอฮ์ สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ทาง ไลน์ แอท hayalita